ส่งเสริมอารยสถาปัตย์ไทยสู่ประชาคมอาเซียนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน ปักธงเที่ยวไทยเที่ยวได้ทุกคน ปีการท่องเที่ยววิถีไทย คัมรี่ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ คาม่าเพราะทุกย่างก้าวมีความหมาย นากัส แสงสว่างเพื่อคุณ บริษัท โอ เอ็ม ซี ซันยู เอลิเวเตอร์ จำกัด เล็กซัส ยานยนต์ระดับผู้นำและความภาคภูมิใจ มุ่งมั่นในการพัฒนาเพื่อก้าวสู่ความเป็นสุดยอดแห่งผู้นำทางนวัตกรรมยานยนต์อย่างต่อเนื่อง ในระดับโลกครับ เล็กซัสนี่กับโตโยต้านี่ยังไงครับคุณแม่ครับ
ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่อยู่ในเครือของบริษัทโตโยต้า มอเตอร์คอร์ปอเรชั่นครับ เป็น metallic สีบรอนซ์กาแฟไหม้
เห็นนี่คืออะไรครับ
นี้เนี่ยเวลาเราขับรถไปต่างจังหวัดเนี่ยนะ มันจะมี ขับอัตโนมัติ ไอ้รถคันหน้าถ้ามันชะลอรถลง ไอ้รถที่เรานั่งคันนี้ มันก็จะชะลอไป
เนี่ย
จนกระทั่งไอ้นั่นหยุดไอ้นี่ก็จะหยุดด้วยมัน auto driving โอ้โหโอ้โห แต่นั่งสบายแล้วเงียบแล้วจะมีเครื่องเสียงไพเราะมาก โทรศัพท์มือถือเนี่ยเปิดบลูทูธฟังเพลงที่เราชอบได้ในรถ
ก็เป็นสุดยอดเทคโนโลยีของโตโยต้าอีกแบรนด์หนึ่งคือ Lexus
ของโตโยต้าครับอีกแบรนด์หนึ่งครับ
แต่ว่าตลาดบนหน่อยนะครับ
เป็นตลาดบนครับ
มาดูความเติบโตก้าวหน้าในการสร้างทำอารยสถาปัตย์ตามสถานที่ต่างๆกันบ้างนะครับ เริ่มจากที่ศูนย์บริบาลช้างหรือ Elephant Nature Park ที่ตำบลกีช้าง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเพื่อการศึกษาเรียนรู้ชีวิตของช้างตามธรรมชาติ โดยไม่มีการทรมานช้างทุกรูปแบบ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินิยมเดินทางมาเที่ยวชมศูนย์บริบาลแห่งนี้ นิยมเดินทางมาเที่ยวชมศูนย์บริบาลช้างแห่งนี้กันเป็นจำนวนมาก และไม่เฉพาะคนปกติทั่วไปนะครับแต่มนุษย์ล้อก็สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้ แม้จะยังไม่สะดวกมากก็ตามทีครับ ธุรกิจโรงแรมสมัยใหม่ก็มีความตื่นตัวเรื่องการทำอารยสถาปัตย์เพื่อรองรับลูกค้ากลุ่มผู้สูงอายุ และผู้ที่ใช้รถเข็นวีลแชร์นะครับ อย่างเช่นที่นี่โรงแรมไอบิสในเมืองเชียงใหม่ก็มีอารยสถาปัตย์ครับ ส่วนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงย่านหัวหมากก็ได้มีการปรับปรุงอารยสถาปัตย์โดยการสร้างทำทางลาดเพิ่มเติมอีกถึง แปดสิบ จุดทั่วมหาวิทยาลัยครับนี่แหละครับช่วยกันสร้างทำอารยสถาปัตย์เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทย ช่วงหน้าดังขลังดีคอลเลกชันดาบซามูไรของม่องต้อย